สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Lue History นะครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงานรือจะมาพาทุกคนชวนคุยชวนคิดเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มบุคคลที่มีความคิดจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือที่เขาเรียกกันว่า Royalist กันครับ ที่เราชวนคุยเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่ชัดเจนครับว่ามีกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ที่เขาแสดงตัวชัดเจนกันว่า เขาไม่นิยมเจ้า เขาไม่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์ กับกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ มีคุณูปการกับประเทศชาติและประชาชน คือการที่จะทำให้เกิดการแบ่งกลุ่มระหว่าง Royalist กับกลุ่มอื่นๆได้เนี่ยนะครับ ทั่วโลกเขาก็มีกันครับ โดยมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในประเทศที่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันระหว่างกลุ่มหนึ่งที่ยังยึดโยงอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ กับกลุ่มฝ่ายตรงข้าม อย่างเช่นในสถานการณ์ของประเทศอังกฤษในช่วงสงครามกลางเมือง และยุคสาธารณรัฐของครอมเวลล์ระหว่างฝ่าย Royalist ซึ่งนิยมคาทอลิก กับฝ่ายรัฐสภาที่นิยมโปรเตสแตนต์ส่วนในอเมริกาเอง ปรากฏว่าก็มีทั้งฝ่ายสนับสนุนปฏิวัติที่เป็น Royalist และฝ่าย Royalist ที่สนับสนุนกองทัพอังกฤษกับฝ่ายผู้รักชาติบ้านเมือง สุดท้ายเหตุการณ์ก็จบลงที่ฝ่าย Royalist ต้องอพยพกันขนาดใหญ่ไปแคนาดา เพราะว่าเขาแพ้สงคราม คือพูดง่ายๆนะครับว่าการที่จะทำให้เกิดการสถาปนากลุ่มที่เรียกว่า Royalist ขึ้นมาได้เนี่ย โดยมากเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อย่างประเทศไทยเนี่ยนะครับ การเกิดขึ้นของ Royalist สามารถย้อนกลับไปได้เพียงแค่ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2475 ครับ หลังจากที่คณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับคณะราษฎรเนี่ยถูกเรียกว่าคณะเจ้าหรือพวกนิยมเจ้า ซึ่งก็คือ Royalist ในความหมายเดียวกับประเทศอื่นๆ แต่ถ้าเรามาวิเคราะห์กันดีๆเนี่ยนะครับคำว่า Royalist เนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีความคาดหวังกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยกลุ่มแรกเนี่ยนะครับ คือฝ่ายนิยมระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่า absolutist ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเชื่อว่าระบอบการปกครองที่ดีที่สุดจะต้องกระทำโดยการมอบอำนาจให้กับคนคนเดียวเป็นผู้ปกครอง นั่นก็คือพระมหากษัตริย์ คนฝ่ายนี้เขาไม่เชื่อว่าสถาบันทางการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย เช่นรัฐสภาหรือว่าพรรคการเมือง จะสามารถปกครองให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้ ในอดีตเนี่ยนะครับประเทศอังกฤษฝ่าย Royalist ในระยะแรกก็ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มนี้ครับ คือพวกเขาเชื่อว่ากษัตริย์ชาร์ลที่ 1 แห่งราชวงศ์สจวตเป็นผู้ที่มีอำนาจชอบธรรมในการปกครองอังกฤษ ซึ่งพระองค์เองก็มองว่าทรงได้รับการมอบพระราชอำนาจนี้มาจากพระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าภายหลังจากที่ทรงถูกประหารชีวิต โดยที่ฝ่ายรัฐสภาอังกฤษถูกปกครองด้วยระบอบทรราชรัฐสภาอยู่ช่วงหนึ่ง คนอังกฤษเขาก็เริ่มเห็นพ้องต้องกันครับว่าควรจะต้องมีการรื้อฟื้นสถาบันกษัตริย์ขึ้นมาใหม่ จึงได้ทูลเชิญพระโอรสของกษัตริย์องค์ก่อนกลับมาครองราชย์อีกครั้ง แต่ว่าในช่วงเวลาแห่งการรื้อฟื้นราชประเพณีนี้เองเนี่ยนะครับ Royalist ก็เริ่มแตกออกเป็น 2 กลุ่มครับ โดยที่กลุ่มแรกเนี่ยสนับสนุนอำนาจเทวสิทธิ์ของพระมหากษัตริย์อย่างเต็มที่ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยเขาเรียกกันว่าฝ่าย whig ครับซึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญคือเป็นกลุ่มที่ไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์กลับมามีอำนาจเด็ดขาดแต่ว่าจะต้องทรงอ้างกฎหมายและรัฐธรรมนูญในการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นส่วนเรื่องงบประมาณและก็การตรากฎหมายเนี่ยเขามองว่าเห็นควรให้เป็นหน้าที่ของรัฐสภาไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์อีกต่อไปนั่นหมายความว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยยังเคารพหรือว่ายังรักสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แต่เขามองว่าอำนาจเนี่ยเป็นของปวงชนผ่านรัฐธรรมนูญไม่ใช่อำนาจเทวสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าเหมือนสมัยก่อนๆคือสรุปได้ง่ายๆสั้นๆว่าฝ่าย whig เนี่ยก็คือฝ่าย รอยัลลิสต์ ที่สนับสนุนประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง อุดมการณ์ในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของฝ่าย whig เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ชัดเจนมากในช่วงที่กษัตริย์เจมส์ที่2แห่งอังกฤษพยายามจะกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เหมือนยุคชาลส์ที่1โดยมีกลุ่ม Royalist ฝ่ายนิยมระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่า Absolutist เป็นผู้สนับสนุนฝ่าย whig ถึงแม้ว่าจะเป็น Royalist และนิยมกษัตริย์นะครับเขากลับร่วมมือกับฝ่ายทอรีซึ่งเป็นฝ่ายเสรีนิยมในรัฐสภาอังกฤษร่วมมือกันทูลเชิญเจ้าชายวิลเลียมแห่งออเรนจ์ประเทศเนเธอร์แลนด์ให้เข้ามาเป็นพระมหากษัตริย์อังกฤษตามรัฐธรรมนูญแทนกษัตริย์เจมส์ที่2ซึ่งทรงต้องการมีเทวสิทธิ์เด็ดขาดและต่อต้านระบบรัฐสภาสุดท้ายกษัตริย์เจมส์ที่2ต้องยอมแพ้แล้วก็ลี้ภัยออกไปโดยปราศจากการต่อสู้ จากที่เล่ามาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า Royalist เองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับเพราะว่ากลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็มีอุดมการณ์ทางการเมืองเป็นของตัวเองส่วนประเทศไทยเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์การเมืองของไทย Royalist นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็เป็นฝ่าย whig กันทั้งนั้นครับการแสดงออกที่ชัดเจนของความเป็นฝ่าย whig เนี่ยอย่างเช่นกลุ่มกบฏบวรเดชในปีพ.ศ. 2476 6 ข้อเรียกร้องของฝ่ายกบฏเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นถึงอุดมการณ์ทางการเมืองแบบฝ่าย whig อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่บอกว่ากบฏบวรเดชเป็นฝ่ายที่นิยมระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นความเท็จครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่พบหลักฐานหรือว่าเอกสารชุดไหนเลยที่สามารถระบุได้ว่ากบฏบวรเดชต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองให้กลับไปใช้รูปแบบเดิมก่อนการปฏิวัติ 2475 หรือต่อให้เขามีความคิดแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่ารัชกาลที่ 7 นอกจากจะไม่ทรงสนับสนุนการกบฏแล้วหากฝ่ายกบฏทำการปฏิวัติสำเร็จจริงๆก็น่าจะทรงที่จะไม่ยินยอมที่จะกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างแน่นอนเพราะว่ารัชกาลที่ 7 ทรงเห็นชอบแล้วว่าสยามในเวลานั้นถึงการสมควรที่จะต้องปกครองแบบราชาธิปไตยอำนาจจำกัดหรือว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นรูปแบบการปกครองใหม่จากเดิมที่พระมหากษัตริย์จะต้องทำหน้าที่ทั้งประมุขแห่งรัฐและนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนมาเป็นให้ทรงหน้าที่เป็นประมุขเท่านั้นส่วนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ยกให้บุคคลอื่นทำหน้าที่แทนซึ่งจะทำให้พระองค์อยู่เหนือการเมืองและคำติฉินนินทาจากการบริหารจัดการรัฐเหมือนในระบอบเก่า ดังนั้นใครก็ตามที่สนับสนุนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือต้องการให้มีการเพิ่มพระราชอำนาจในการบริหารจัดการรัฐแก่พระมหากษัตริย์คนคนนั้นย่อมเป็นบุคคลที่กำลังทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าเท่ากับว่าแทนที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของพระองค์กลับต้องการให้พระองค์รับภาระมากขึ้นโดยไม่จำเป็นและอาจจะทรงถูกครหาหรือใส่ร้ายได้ว่าทรงบริหารบ้านเมืองผิดพลาดสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าหมดเวลาของ รอยัลลิสต์ ที่เป็นฝ่ายนิยมระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วใครก็ตามที่อ้างว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ควรที่จะสนับสนุนกลุ่ม รอยัลลิสต์ ในรูปแบบ whig เพื่อความเหมาะสมต่อประเพณีการปกครองไม่ใช่ว่าเรียกร้องให้ทวนเข็มนาฬิกากลับไปสู่ระบอบเก่าที่ทั้งโลกเห็นว่าเป็นรูปแบบที่ล้าสมัยไปแล้ว ทีมงานรือเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับคือพวกเราเห็นว่าเป็นการอยู่ร่วมกันได้อย่างทันสมัยและไม่เป็นปัญหาระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากว่าระบอบการปกครองนี้มีเสถียรภาพมากที่สุดและเหมาะสมที่สุดกับประเทศไทย และที่สำคัญก็คือยังสามารถธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติไว้ได้โดยที่ไม่ขัดกับคุณค่าของประชาธิปไตยสากล